ครับ FC ทุกคนครับโอ้ มาดักหนู ครับ แล้วก็มาเห็นต้นพุทราก็เก็บกินก่อนครับ ก็ไปดักโอ้ โหเด็ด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  แซ่บแซ่บแซ่บ FC ทุกคนแซ่บแซ่บนี่ พุทราเต็มต้นเลยนะสุกแล้วครับ ไหน ลูกยังไม่สุกเท่าไหร่ครับเพิ่งสุกเองเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์แล้ว <laughs> ยังไม่สุกแต่วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวทุกคน เก็บกินดีกว่า เดี๋ยวกินให้ดูครับวิธีการกินก็แบบนี้ครับ แบบไม่เปรี้ยว ขายแมทริก เออทนไม่ไหว <laughs> เปรี้ยว ถ้าลูกสุกๆแบบนี้คงจะหวานเนาะ หวาน แดงๆนะ จะเก็บบ้างครับ กินด้วยกันเด้อครับ FC ทุกคน เก็บสำรองก่อนจะค่ำแล้วเนี่ยดักหนูเนี่ย ยังไม่มีใครเก็บกำลังเกี่ยวข้าว แล้ว สดๆหน่อย นี่ครับ เต็มไม้เต็มมือ เจอกันครับ FC ทุกคน ใส่กระเป๋าแล้ว ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวมาครบ ถึงฤดูกาลกินพุทราแล้วครับเนี่ย สุกแล้วไม่ถึง ตกแล้ว ตกแล้วครับ ใหญ่เลย <coughs> เก็บครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยหลุด ผลไม้ธรรมชาติ <coughs> โอ้ นี่ไงหนูอ่ะ อยู่ตรงนี้เอง หนูท้องขาวหรอก <coughs> หนูท้องขาว แต่ก่อนเป็นหนูพุก <coughs> จะอยู่ หน้าเขาเกี่ยวกันนะ เก็บ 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 ดักหนูเสร็จไหม เราได้กินพุทรา แซ่บแซ่บทุกคน แซ่บนำกันเด้อครับ ถ้าลมแรงนะหล่นหมดเลย ผลไม้ป่า โอ้ ผลไม้ป่า ผลไม้ธรรมชาติ จากทุ่งนา ท้องไร่ท้องนาครับ กินต้องกินให้เป็นครับ กินแบบว่า เก็บผลไม้ที่มันหล่น ไข่ ไข่นก แล้ว ช่วงนี้ไม่มีใครมาฉีดยาหรอก ฉีดยาหรอก ที่มันหล่นอย่างเงี้ย หวานดี เก็บบนต้น น้ำเยอะ นี่ครับ เต็มกระเป๋าเลย แค่นี้แหละครับ ไปดักหนูกันต่อ ดักหนูกันต่อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ พุทราน่ากิน มาดักหนูกินพุทรา ตั้งชื่อคลิปไปอย่างนี้แหละครับ ต้นเนี้ยใหญ่มากครับ อีก 3-4 วันก็คงจะสุกเยอะแล้วนะ ถ้าแดดแก่ๆหน่อย สวัสดีครับ